การสร้างแฟนคลับในการเล่าเรื่องข้ามสื่อเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้โลกเนื้อหาขยายต่อไปได้นะครับ ในการออกแบบการเล่าเรื่องข้ามสื่อจะมีเรื่องหลักและเรื่องรองที่เล่าเรื่องเสริมกัน และสร้างประสบการณ์ให้รู้สึกร่วมกันไปในการเล่าเรื่องจนกลายเป็นแฟน ผู้ผลิตการเล่าเรื่องข้ามสื่อสร้างประสบการณ์ให้เกิดแฟน 2 ลักษณะ คือ 1. สร้างประสบการณ์ทางเนื้อหาให้ผู้ชมเข้าใจและรู้สึกร่วมกับเรื่องราวหรือตัวละคร 2. สร้างประสบการณ์การรับรู้สัมผัสบรรยากาศของโลกเรื่องราว โดยใช้วิธีการหลากหลาย เช่น การสร้างเนื้อหาให้ผู้ชมมีส่วนร่วม ใช้ความสนุกผ่านเกมหรือกลไกของเกม กระตุ้นให้คนลงมือทำผ่านความสนุกหรือประโยชน์ต่างๆ ผู้ผลิตต้องมี Audience Journey กำหนดเส้นทางการรับรู้ประสบการณ์ต่างๆ ระหว่างเนื้อหา และระหว่างสื่อต่างๆ ที่สร้างขึ้น เพื่อให้เดินทางข้ามสื่อต่อร้อยประสบการณ์ด้วย ตัวอย่าง Audience Journey ในจักรวาลภาพยนตร์มาเวลมีเนื้อหาหลายช่องทาง และทำให้ต้องการไปดูในช่องทางอื่น โดยผู้ชมจะเห็นว่าตัวเองกำลังอยู่ในโลกเรื่องราวที่ขยายไปไม่มีที่สิ้นสุดผ่านสื่อชนิดต่างกัน ภาพยนตร์มาเวลจึงเป็นเส้นเรื่องหลักของจักรวาลมาเวลส่วนสื่ออื่นก็ทำหน้าที่เพื่อขยายเรื่องราวและเพิ่มช่องทางสื่อที่หลากหลาย ภาพยนตร์สั้น หนังสือการ์ตูน ละครโทรทัศน์นั้นจะเน้นประสบการณ์ทางเนื้อหาขณะที่สื่ออย่างสวนสนุกหรือของเล่นต่างๆทำให้คนสัมผัสบรรยากาศของโลกเนื้อหาได้ด้วยตนเอง Audience Journey ของจักรวาลภาพยนตร์มาเวลทำให้การรับรู้เนื้อหาลึกซึ้งผูกพันกับเรื่องราวและตัวละครจนกลายเป็นแฟนคลับ แฟนมีบทบาทมากในโลกเนื้อหา โดยช่วยขยายเรื่องราวแฟนคอนเทนต์ รูปแบบต่างๆ ทำให้ขยายวงการรับรู้ แฟนจะสนับสนุน มีส่วนร่วม ลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อต่อรองพัฒนาหรืออาจต่อต้านโลกเนื้อหาก็ได้ ดังนั้นการทำ Transmedia และรักษาฐานแฟนต้องสำรวจความคิดเห็นความรู้สึกประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจากเนื้อหา แล้วนำมาปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับผู้รับสาร และการตอบรับจะช่วยพัฒนาและต่อยอดเนื้อหาร่วมกับผู้รับสาร และแฟนของโลกเนื้อหาได้ และไปสู่เป้าหมายของการสื่อสารร่วมกัน